อุ้ยมันปิงขึ้นไอ้เหี้ย อุ้ยอ้อ อ้อตายไปหนึ่งสวยสวย ตายสอง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับหมูหวานนะครับวันนี้เรามากด5 Battle Roaming เราจะเป็นเจแจ็คซันวูก็จะเป็นซันนะครับ ซูเปอร์แมนสเปลวิ่งด้วย ไทยแลนด์เป็น ซูเปอร์แมนอยู่บูเราครับ ลิกเตอร์ดักอยู่ในป่า เรารู้นะนายจ๋า
Go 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 เลย
Top 2ซูเปอร์แมน top ลิกเตอร์ top
เฮ้ยคิวคิวคิวจัก
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ go
โอ้เชีย
ตาย
เลดเลดได้นะมาอยู่
พี่ถอยมาทางโต้ดิพี่
โอ้ยคิวเลน
ไอเรียหน้าไม่มีคิวนะเว้ย
อะไรวะเนี่ยโดน first blood
กูจะได้ first คิวเลนอยู่แล้วแม่งเอ้ย
แม่งสู้ลิกเตอร์ไม่ได้อุ้ยชิบหายแล้วกู
ตัวอะไรลงวะซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนลมพี่
จะได้ค่า
อ๋อ โอ้ พวกเชี่ยนี่ เก่ามาจากไหนเนี่ย
มันเล่นดีนะเว้ย
ดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นชุดนักแข่ง
ใช่เป็นนักแข่งเหรอ
เออนักแข่งเวียดนาม
ลิกเตอร์เอ้ยลิกเตอร์ไปนะลิกเตอร์ไปนะ ไฟห้าไฟห้า
เปิดเลย เฮ้ยโอ้โหโดนตันพังครับอย่างนี้
อ้าวพังยับ มาโต้มาโต้มาโต้ ไอสัตว์มึงเดินผิดทางแล้วลูกเนาะ
โต้มาเฮ้ยกูมาอยู่กูมากลางอยู่โต้ไหวปะ
กูถอยก่อนมาหากูแล้ว
ไม่ทันไม่ทันย้อน มันมีฟิกปะ มีเฮ้ย
โอ้โห ไม่อันตีมัน
เฮ้ยมันแทงของ
สวย
แม่งรุดยันไอ้สัส
ถึงคราวแล้วล่ะที่หมูหวานจะแบก ด้วยฮีโร่คู่กายของเขา
นั่นก็คือซูเปอร์แมน
ทุย Panda มาส่งมาซุป มันงั้นกูจะตายไปเนี่ยเอากันไม่โดน
ยอน no flick ยอน no flick
เดี๋ยวก็สวยหรอกเดี๋ยวก็สวยหรอก โอ้ คิวเลน top
ยอนจักจัก no flick no flick
top two top two โอ้ โอ้โหตายคาบ้านเลย ดูศพกูดิ คีย์บนเข้าคีย์บนเข้า
คุยอะไรอ่ะแรกว่าล่ะ
ทูทูทู
อ้าวโอ้โหบายบายมาก่อนเพื่อน
เย้ อุ้ย อ๋อ อ๋อตายไปหนึ่งสวยสวย ตายไปสอง สวยสวย
อ๋อ shit ล็อกเป้า last shot
เชี่ยไม่น่าช่วยว่ะ
ไหนดูซิมีสมัยเปล่า
โคตรเดอะแบกคนนี้ก็คือโต้นี่เอง
อ๋อ เซ็งเซ็ง เดี๋ยว
ต่อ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 
มานี่ลิกเตอร์เดี๋ยวมันงัดกูเดี๋ยวมันงัดกูเดี๋ยวมันงัดกู
นี่ กูแทงแล้วเนี่ย มาแล้วครับ
เดี๋ยวกูเดินเกมให้พวกกูแบก ต้องห่วง ท็อป
คอมโบไงครับ
คิวเลนคิวเลนคิวเลนโกบูบัฟไอ้คิวเลน
ขอเทคนิคการ combo ชูก้าหน่อยครับ
เทคนิคการ ชูก้าเหรอครับคอมโบชูก้าก็คือกดมั่วๆเลยครับ
ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ พ่อมึง
นี่น้ำตาลเอาไปเลยสี่ช้อน
กูได้ถึงตามไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไปดีช็อต
ไม่ต้องโดน
ต่อไปนี่ คิวเลนท็อปไม่รู้อะอยู่ไม่อยู่กูเดาก่อน
นิโย
อ๋อแป๊กเดี๋ยวสัตว์หมา
เอาดิครับ
อุ้ยยี่แม่งผลักโคตรไกล
ก็มาดิครับก็มาดิครับแค่นั้นแหละก็มาดิครับ
อ๋อ มึงดูกูมึงดูกูสเต็ปสเต็ปสเต็ป โอ้โหจะโชว์สเต็ปซะหน่อยอ่ะ เฮ้ยคิวเลนคิวเลนเวลี่โลโอ้คิวเลนได้
เห็นย้อนป่ะ
เตอร์เตอร์
โอ้ อ๋อ ไอ้เหี้ยโอ้ คนเราอะครับคนเรา
เด
ทุเรนแม่ง last shot หมดเลยอะ
จริง มาโหลดอะมานะ
ใช่ไหมเด็ดแม่ไม่เล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาอะไรเลยอะคิวเลน
เห็นไหม เย็ดแม่
ขอโทษขอโทษ
กดได้วะ
แทงแล้วเอาดิครับเอาดิครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์ครับผม
ต่อให้มึงงัดกี่รอบกูก็ไม่ตาย
เฮ้ยคิวเล่นคิวเล่นคิวเล่นท้อ
ก็ให้ทั้งมาทั้งคิวลงคิวเลนคิวลังอ่ะคิวลังอ่ะคิวลังอ่ะ
ดูครับผมดูครับผม
ก็มาดิครับนี่ไงกูจะพุ่มจิตสัมผัสรู้จักว่าจิตสัมผัสอ่ะ
คิวลังกูตายเยอะวะ
ของจริงผมอ่ะนี่เอาให้หมด โซโล่คิวคิวเลนนะครับ โซโล่มาตั้งแต่เวล2แล้วล่ะครับ
ไปเกต อ๋อ
แลน ก็แฮกป้อมให้
มันบอมแตกบอมแตกบอมแตก แต่ง่ายเลยพี่ แหมมันพูด
เออไอ้โต้ตาย
แหม แหมเชิงเชิง
เชิงเยอะวีเดซันอ่ะอยากให้ล่ามหลายๆคนไง
มาชงมาเชิงเอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
อยากให้มีคนล่ามเป็นเพื่อนไง หาเพื่อนล่ามเข้าใจป่ะ หาเพื่อนตายอ่ะโต้อุ้ยกดผิดอุ้ยอุ้ยคิวลั่นอุ้ยนี่ไงจะเอาปะล่ะเฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยกูถูกแหละอุ้ย มาดิครับมาดิครับ เฮ้ย ตายหมดแพ้นะเฮ้ย
เฮ้ย
ไฟเซกัน ตายว่ะ
เฮ้ยเกิดทันเกิดทันเกิดทันเฮ้ยมันโลมาแล้วมันโลมาแล้วเฮียคนโลเลยโอ้เฮียตัวนันตีตาหาเฉย
โอ้ย
ไล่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 
กับ
ไอ้เหี้ย
โดดจะไม่ทันลงพื้นเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้คิวเลนคิวเลนคิวเลน
กูเฮียกูเลงกูแทงมาสองทีก็ตายแล้ว
เมื่อกี้เห็นช็อตเฟียวไหมครับผม solo queue คิวเลน ช็อตเฟียวครับผม เฟียวตรงไหนวะ เชี่ย ตั้ม
จบจบ
เฮ้ย แหลกกว่าโคตรแหลกเลย พี่ซันลาหน่อยดิ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปPanda ตัวนี้นะครับ โหดหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดติดตาม ถ้าถูกใจยังไงฝากกระทืบ Like ฝากกระทืบ Share ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาย่อมแพ้ลา เพราะว่า
ลาไปก่อนครับ ไปแค่นี้แหละ จบละ
อะไรของมึงวะ
เอาอะไรพี่